วิชาวัสดุงานช่างอุตสาหกรรม เรื่องโลหะเหล็กผสม ในการดำเนินชีวิตแต่ละวันของคนเรา จะพบกับวัสดุหรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นโลหะเหล็ก ตั้งแต่ภาชนะบรรจุอาหาร ยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งวัสดุในการเรียน วัสดุสำนักงาน หรือเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ แต่เดิมนั้นการนำโลหะเหล็กมาผลิตชิ้นงานยังมีคุณภาพไม่ดีพอ เสื่อมสภาพเร็ว ขึ้นสนิมง่าย เราจึงคิดค้นหาธาตุต่างๆ มาเติมลงในโลหะเหล็ก เพื่อให้มีคุณสมบัติดีขึ้น ธาตุต่างๆ เหล่านั้นได้แก่ โครเมียม นิกเกิล โมลิบดีนัม วาเนเดียม ทังสเตน โคบอลต์ และธาตุอื่นๆ อีกมากมาย เมื่อนำธาตุเหล่านี้ผสมลงในเหล็ก เราจึงเรียกว่า โลหะเหล็กผสม ซึ่งโลหะเหล็กผสมนั้นสามารถแบ่งออกได้ก็คือ เหล็กกล้าผสม เหล็กหล่อผสม และโลหะซินเตอร์ สำหรับเหล็กกล้าผสมสามารถนำมาผลิต เช่น เครื่องครัว หม้อ ถ้วย จาน นอกจากนี้ยังผลิตพวกกรรไกร คีมตัดเหล็ก สปริง เฟืองต่างๆ ดอกสว่าน กระทั่งแม่เหล็กก็สามารถผลิตจากเหล็กกล้าผสมและยังมีอีกมากมาย เหล็กหล่อผสม เหล็กหล่อผสมสามารถนำมาผลิตเป็น ท่อไอเสียรถยนต์ ชิ้นส่วนเตาอบ หัวเจาะแร่ ท่อส่งแก๊ส ท่อส่งน้ำมันในทะเล และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับโลหะซินเตอร์ เราจะพบบ่อยในรูปแบบของเครื่องมือคมตัด โดยเฉพาะใช้ในการตัดเฉือนโลหะ เช่น มีดคลึงกาบาย คัตเตอร์กัดเฟือง หรือส่วนที่เป็นคมของเลื่อยวงเดือน สำหรับผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม เรื่องโลหะเหล็กผสมได้จากหนังสือวิชา วัสดุงานช่างอุตสาหกรรมได้ต่อไป สวัสดีครับ